อันนี้ 8-5 เดี๋ยวให้เราทำเป็น assignment นะคะ 8-5 เขาทำการผลิตกะทิกล่องนะคะ แล้วก็ อันนี้กำหนดต้นทุนมาตรฐานมาให้ ส่วนแรกอันนี้เป็นต้นทุนมาตรฐานใช่ไหมคะ ก็จะมีวัตถุดิบ 5 กิโล กิโลละ 7 บาท ไม่มีอะไรแรงงาน 3 ชั่วโมง ชั่วโมงละ 11.75 พอมาบอกตรงนี้ก็เดือนมีนาคมผลิตกะทิได้ 2,000 กล่อง 2,000 กล่อง อันนี้ก็เป็นหน่วยผลิตจริงใช่ไหมคะ หน่วยผลิตจริง ใช้วัตถุดิบทางตรงไป 1,500 กิโล ซึ่งวัตถุดิบ จำนวนนี้ซื้อมาในราคากิโลละ 6.75 เพราะฉะนั้นก็คือราคาจริงนั่นเองใช้จริงคือ 1,500 ราคาจริงก็ 6.75 ไม่มีอะไรเห็นไหมคะ ชั่วโมงแรงงานทางตรงปฏิบัติจริง 6,200 จ่ายไปจริงจำนวน 71,300 ก็คือให้ยอดต้นทุนค่าแรงมาเลย แต่ว่าไม่ได้ให้มาว่าอัตราเท่าไหร่เราก็สามารถหาได้ ค่าใช้จ่ายการผลิตเกิดขึ้นจริงทั้งสิ้นอันนี้ดูนิดนึง ฟังนิดนึง ค่าใช้จ่ายการผลิตเกิดขึ้นจริงทั้งสิ้น 28,000 ไอ้ 28,000 อันนี้ก็คือเป็นค่าใช้จ่ายที่ รวม ทั้ง ผันแปรและอะไรไว้คะ คงที่ รวมทั้งผันแปรและคงที่ไว้ 28,000 เพราะฉะนั้นเวลาตอนที่เราทำนะคะเนี่ยเหมือนอย่างตรงเนี้ยค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นจริง ไอ้ 28,000 เท่าไหร่เนี่ย 28,000 ถ้วนเลย 28,000 ถ้วนอยู่ที่ช่องรวมเลย และไอ้ VOH FOH ตรงเนี้ยก็ไม่มี เพราะเราไม่รู้ว่าผันแปรจริงเท่าไหร่ คงที่จริงเท่าไหร่ เราก็ไม่ต้องใส่นะคะ สิ่งที่แตกต่างนิดนึงนะคะ คือเขาบอกให้ยอดรวมมา เพราะในการที่เราจะคำนวณหาผลต่างเราใช้แค่ตรงบรรทัดรวม เพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่มีเราก็เว้นไปนะคะ โอเคนะ อันนี้คือที่เกิดขึ้นจริง แล้วก็ค่าใช้จ่ายการผลิตตามงบประมาณ ไอ้ข้อเมื่อกี้ตัวอย่าง 8-4 ของเราเมื่อกี้ที่ทำนะ ค่าใช้จ่ายการผลิตตามงบประมาณณกำลังผลิตปกติ 7,000 ตรงนี้ต้องดูว่า 7,000 อะไร หน่วยหรือชั่วโมง อันนี้ 7,000 ชั่วโมง ถ้า 7,000 ชั่วโมงสูตรในการคำนวณหาอัตรา VOH หรืออัตรา FOH คือจับหารได้เลย ไม่ต้องเอาไปคูณชั่วโมงมาตรฐานต่อหน่วยแล้ว แต่ถ้าให้มาเป็น 7,000 หน่วยถึงจะไปคูณจำนวนชั่วโมง คือไปคูณ 3 ชั่วโมง แต่อันนี้ให้เป็น 7,000 ชั่วโมงแล้วหารได้เลยคล้ายกับตัวอย่าง ข้อ 8-4 เรา นะคะแล้วก็มีผันแปรกับคงที่เท่านี้แค่นี้ค่ะ วิเคราะห์ผลต่างเนื่องจากราคา แล้วก็เนื่องจากปริมาณของวัตถุดิบทางตรงวิเคราะห์ผลต่างเนื่องจากอัตราแล้วก็เนื่องจากประสิทธิภาพแล้วก็วิเคราะห์ผลต่างเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายผลิตแบบ3อย่างทำแค่3ข้อเพราะว่ารายวันเรายังไม่ได้เรียนเนี่ยค่ะคล้ายๆ 8-4 เลยทำมาไม่ยากค่ะชิวๆเดี๋ยวลองดูนะคะ